สวัสดีท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่การเกาะติดนะครับการแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมชายนะครับหรือเทนนิสเดวิดคัพ2014นะครับโซนเอเชียโปเชเนียกลุ่ม2รอบแรกครับทีมประเทศไทยของเราครับมีโปรแกรมพบกับทีมชาติฮ่องกงครับระหว่างวันที่14ถึง1 6กุมภาพันธ์นะครับซึ่งในวันนี้ครับก็จะมีการแข่งขันกัน2คู่นะครับเป็นการแข่งขันประเภทเดี่ยวสลับมือครับส่วนผลการแข่งขันจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันเลยครับการแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมชายเดวิดคัพ2014 ที่สนามโรงแรมทัญ,ญปุระจังหวัดภูเก็ตได้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันวันแรกได้มีพิธีเปิดโดยรับเกียรติจากนายสุวัสด์ลิปตาพันลบนาย,ยกรเชนิสสมาคมแห่งประเทศไทยเป็นประธานโดยงานเป็นไปอย่างเรียบง่ายได้มีการเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมรวมถึงผู้ตัดสินชี้ขาดเดินเข้าสู่สนามพร้อมบรรเลงเพลงชาติจึงเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีสําหรับการแข่งขันวันแรกไฮไลท์อยู่ที่ประเภทเดี่ยวสลับมือโดยไทยส่งวริศสอนบุตรนาค มือ2ลงสนามพบกับฟิลิปคิงมือ1ของฮ่องกงโดยในเซตแรกฟิลิปคิงเล่นได้ดีกว่าเบรกเกมเสิร์บริชได้ในเกมที่4ก่อนที่จะปิดเซตแรกด้วยสกอร์หต่อ2เกมส่วนเซตที่2อบริ์แก้เกมมาดีเบรกเกมเสิร์ฟคู่แข่งได้ในเกมที่1และ3ขึ้นนําก่อน3ต่อศูนย์เกมอย่างไรก็ตามฟิลิปคิงมาเล่นเครื่องเบรกเกมเสิร์ฟคืน2เกมรวดก่อนที่จะเก็บเซตที่2ไปได้อีก 7. ต่อ6ทรายเบรกเจต่อ2ขณะที่เซตที่3บริช อาการหมดแรงอย่างเห็นได้ชัดแพ้ไปอีก3ต่อ6เกมจบเกมบริษณสอนบุตรหน้าแพ้ฟิลิปคิง0ูนต่อ3เซต2ต่อ6 6ต่อ7ทรายเบรก2ต่อ7และ3ต่อ6ส่งผลให้ทีมองกงออกนำไทยไปก่อน1ต่อ0ูนย์คู่ขณะที่หลังจบเกมวริศได้กล่าวถึงผลการแข่งขันว่าก็รู้สึกขอดมันเป็นอินดอร์ครับรู้สึกว่าเหนื่อยผิดปกติปกติก็ซ้อมอยู่เอาดอ์ขานอกก็แบบเงยออกเยอะกว่า เอาดอของนอกเยอะมากแล้วก็เหนื่อยนี่กว่าเท้าดอครับไปต่อกันทีกหนึ่งคู่วิชยาตรงเจริญชัยกุลมือหนึ่งของไทยลงสนามพบกับอ็อกเนสโคเลฟมือสองของฮ่องกงโดยเกมนี้วิชยาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเซตแรกชนะไปก่อน6ต่อ4เกมส่วนในช่วงต้นเซตที่2วิชยามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยทำให้ดูล้าลงไปบ้างแต่ก็ไม่ส่งผลอะไรชนะไปอีกเต่อห ส่วนเซตที่สามโคเลฟพยายามตียื้ออย่างเต็มที่แต่ก็ต้านทานความแข็งแกร่งไม่ไหวแพ้ไปอีกเจ็ดต่อห้าจบเกมวิชยาชนะโคเลฟสามเซตรวดหต่อ4เจ็ต่อห้าและเจ็ดต่อห้าส่งผลให้ไทยตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งคู่ขณะที่หลังจบเกมวิชยาได้กล่าวถึงผลการแข่งขันว่าก็รู้สึกโอเคครับที่ทําหน้าที่ได้เต็มที่ที่ได้รับมอบหมายมา so เรื่องพอดอเพอร์ลพอมานขซคอวันนี้ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่สูงครับเข้าใจครับแต่ก็คิดว่าเจอแมตช์มากขึ้นยากขึ้นกว่านี้ก็น่าจะทําได้ดีกว่านี้ก็เป็นจากที่มีอาการเจ็บนิดหน่อยมาหน้านี้อยู่แล้วแต่ก็โอเคครับในการแข่งเพียงวันนี้ก็เหนื่อยครับเพาผู้เล่นประสบการณ์สูงก็ทําได้ทุกอย่างในการเล่นที่เขาอยากจะเล่นก็คิดว่าต้องออกแรงเรยอะเลยก็ช่วยเชียร์กัน สองวันสุดท้ายนะครับนะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการแข่งขันเทนนิสเดวิสคัพ2014นะครับในวันแรกนะครับก็ปรากฏว่าทีมชาติไทยของเรานะครับก็เสมอกับทีมชาติฮ่องกงไป1ต่อหนึ่งคู่นะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นการแข่งขันในประเภทชายคู่ครับก็จะเริ่มแข่งขันในเวลา14นาฬิกานะครับท่านผู้ชมก็สามารถติดตามนะครับการรายงานผลการแข่งขันได้ทางช่องเสียสปอร์ตนิวของเราครับสำหรับวันนี้ครับเวลาก็หมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เราวันนี้สว